อันนี้เป็นเอ่อ ANET ข้อที่ เก้าสิบหก แล้วนะคะ ข้อที่ เก้าสิบหก โจทย์ก็มีอยู่ว่า วัตถุ A นะคะ วัตถุ A มีมวลเป็น สอง เท่าของวัตถุ B ปล่อยทั้งคู่ให้ตกจากหยุดนิ่ง จากระดับสูงเดียวกัน ขณะเมื่อกระทบพื้นนั้นโมเมนตัมของวัตถุ A มีขนาดเป็นกี่เท่าของวัตถุ B โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่จะอ่านโจทย์ให้ฟังอีกรอบ ก็คือวัตถุ A มีมวลเป็น สอง เท่าของวัตถุ B คือมีวัตถุ สอง อัน อันหนึ่งมีมวลเป็น m นะ ก็คือ m ของ B เนี่ย คือมวลของ B เนี่ย มีเท่ากับ m นะ ส่วนมวลของ A เนี่ยเขาบอกว่าเป็น สอง เท่าของวัตถุ B ก็ต้องเป็น สอง เอ็ม ถูกไหมนะ แปลความจากโจทย์ได้อย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าปล่อยให้ทั้งคู่ตกจากหยุดนิ่งก็คือ จากเดิมหยุดนิ่งก็คือ u เป็นศูนย์ถูกไหม จากระดับสูงเดียวกันก็คือระยะทางเท่ากันก็คือ h เท่ากันนะ แล้วเมื่อกระทบพื้นเนี่ยโมเมนตัมของวัตถุ A มีขนาดเป็นกี่เท่าของวัตถุ B นะ หาว่าโมเมนตัมของ A เป็นกี่เท่าของโมเมนตัมของ B นะ โมเมนตัมคืออะไร P ใช่ไหมโมเมนตัมใช้ ตัวแทนเป็น P นะ เป็นสัญลักษณ์ทางเวกเตอร์นะ P จะเท่ากับ M กับ V ถูกไหมโอเค ทีนี้เนี่ยถ้าเราหา P ของ A ก็ต้องเป็น เอ็ม เอ คูณ วี เอ ถูกไหม P ของ B ก็จะต้องเป็น เอ็ม บี แล้วก็คูณกับ วี บี นะ โอเค ทีนี้เราต้องการหาของ พี เอ แล้วก็ พี บี นะ แล้วเราก็เอามาเทียบว่า พี เอ เป็นกี่เท่าของ พี บี นะ ทีนี้เนี่ยเราก็รู้ว่า M ของ A เนี่ยนะ จะเท่ากับ สอง เอ็ม ถูกไหม ในขณะที่ M ของ B เนี่ยมีค่าเท่ากับ M นะ ทีนี้เนี่ยเราก็เหลือแค่หา วี เอ กับ วี บี ละนะ เราก็มาพิจารณาการเคลื่อนที่กันนะ สมมุตินี้เป็นที่สูง ซึ่งเขาบอกว่าที่สูงระดับเดียวกันก็คือ h ถูกไหม แล้วก็มีวัตถุสองอันนะ อันเล็กก็แทนด้วยมวล m ละกัน อันใหญ่แทนด้วยมวล สอง เอ็ม โอเคไหม จะได้นึกภาพกันง่ายๆนะ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ ดูแค่ตรงนี้นะ โอเค มีวัตถุนะ ถูกปล่อยจากระดับความสูงที่เป็น h นะ แล้วก็มีวัตถุสองอัน อันหนึ่ง m อันหนึ่ง สอง เอ็ม นะ โดยที่ความเร็วต้นก็คือความเร็วในการปล่อยเนี่ยก็คือเขาปล่อยออกมาก็เป็น u เท่ากับศูนย์ถูกไหม ทีนี้เนี่ยเราก็เอามา เข้าสูตรนะ เราต้องการที่จะหา v ที่วัตถุสองอันนี้เนี่ยตกถึงพื้นถึงแม้เราต้องการหา v ตรงนี้นะ เราต้องการหา v ตรงนี้ เพราะ v ตรงนี้เนี่ยก็คือ v ที่เรามาคิดโมเมนตัมถูกไหม เราก็เลยต้องเลือกสูตรในการเคลื่อนที่จากสี่สูตรหลักที่ได้คำตอบ v ออกมานะ ก็คือสูตรที่มี u ถูกไหม u เป็นศูนย์ มี h แล้วก็มี v ถูกไหม อีกอันนี้อาจจะเป็น g ก็ได้ ถูกไหม เพราะอะไร เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วตกด้วยความเร่ง g เท่ากับสิบ ถูกไหม โอเคนะ เราก็เลยไปเลือกสูตรที่มันมีทั้งหมดสี่ตัวนี้นะ โอเค สูตรนั้นก็คือ v square เท่ากับ u square บวก สอง gh โอเคนะคะ สูตรนี้ ทีนี้เราก็ต้องการที่จะหา v square ซึ่ง u square u เป็นศูนย์นะ บวก สอง g เป็น สิบ h ก็เท่ากัน ถูกไหม เราก็จะได้ว่าของ V A เนี่ยนะก็เป็น สอง เป็น ยี่สิบ แล้วก็ h ของ A แล้วก็ V B เนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบ คูณกับ h ของ B แต่ h ของ สอง ตัวนี้เท่ากัน ก็แสดงว่า v เมื่อตกถึงพื้นเนี่ยของ A กับ B เนี่ยเท่ากันนะ v ของ สอง ตัวนี้เท่ากันนะ ก็คือ v ตรงนี้เนี่ยเท่ากัน โอเค ทีนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วว่า v ปลายมันเท่ากันเนี่ยเราก็มาพิจารณาอันนี้เลยนะ P เนี่ยตะกี้พี่บอกไปว่าเท่ากับ mv ถูกไหม P ของ A ก็คือ mavA P ของ B ก็คือ mb vb นะ ma พี่ให้แทนเป็นเท่าไหร่เอ่ย ma ตะกี้ A มีมวลเป็น สอง เท่าของ B ก็แทนเป็น สอง เอ็ม ถูกไหมเมื่อมวลของ mb เท่ากับ m นะ ส่วน va กับ vb เท่ากันก็แทนเป็น v ทีนี้เนี่ยเราเขาถามว่า pa ก็คือโมเมนตัมของ A เป็นกี่เท่าของโมเมนตัมของ B ก็คือเอา pa หารด้วย pb ก็จะเท่ากับ สอง mv หารด้วย mv ถูกไหมก็จะตัดกันไปก็จะได้ สอง เท่านะคำตอบก็คือ สอง เท่า เราก็จะมาดูใน choice ว่า choice ตอบข้อไหนเอ่ยนะ choice ก็ตอบข้อสามนะตอบว่า สอง เท่า โอเคนะ จริงๆ ข้อนี้เนี่ยถ้าเราเนี่ยแม่นกลศาสตร์ในเรื่องการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำหนักเนี่ยนะไม่ได้มีผลต่อการเคลื่อนที่แนวตรงเลยนะ อย่างถ้าเกิดว่าตกจากที่สูงระดับเดียวกัน ความเร็วต้นเท่ากัน ความเร่งเท่ากัน ความเร็วปลายย่อมเท่ากันอยู่แล้ว v ปลายเนี่ยย่อมเท่ากันอยู่แล้วนะ พอเรารู้ v เท่ากันปุ๊บโมเมนตัมก็คือ mv นะ การที่จะรู้โมเมนตัมกี่เท่าก็ขึ้นอยู่กับ m เท่านั้นนะ อันนี้คือถ้าเราแม่นนะเราก็ตอบได้เลยว่าตอบ choice ข้อสามนะก็คือตอบสองนะถ้าเราแม่นนะ แต่ถ้าเราไม่แม่นเราก็มาคิดอย่างนี้ก็ได้นะ เวลามันเหลือเฟือนะ เอาให้ชัวร์ๆถูกๆ น่าจะดีกว่านะคะ โอเค